ก็ขอสวัสดีอาจารย์แล้วก็คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผม เอ่อมาอยู่กันในเกม Don't Mine นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับกฎ กฎกติกาการเล่นต่างๆของเกม Don't Mine นะครับว่า เกมเกมนี้เนี่ยมีเอ่อแนวทางการเล่นยังไงกติกาอะไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยครับ ก็เกม Don't Mine เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวแบบเอ่อผ่านด่านไปเรื่อยครับ ก็ในแต่ละอุปสรรคเนี่ยก็จะมี candy ให้เก็บนะครับหนึ่ง candy เนี่ยจะเท่ากับหนึ่ง sweet เราก็สามารถเก็บไปได้เรื่อยๆเลยครับ เพื่อเป็นคะแนนในแต่ละด่าน โอเคครับผม ก็เลือดที่มุมซ้ายล่างนะครับ ถ้าเกิดเป็นศูนย์เมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะ game over ทันทีเลยครับ อย่างเช่นแบบนี้ครับ อ่าก็จะขึ้นหน้าจอ game over มาแบบนี้ครับ ก็ไม่ว่าเราจะตายที่ใกล้หรือไกลครับ เราก็จะกลับมาที่จุดเริ่มต้นเสมอ เพราะฉะนั้น พยายามอย่าตายครับ ไม่อย่างนั้นก็ต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้นตลอด ซึ่งอาจจะทำให้เราเสียเวลาได้ แบบนี้ครับ <laughs> ก็ต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้นตลอด โอเคครับ ขอ ตั้งสมาธิใจเย็นๆก่อนครับ ปึ๊บ โอเค ครั้งนี้ผ่านเยอะ บิสกิตแรกชิวๆแล้ว เกือบไปแล้ว อันที่สามครับ อ่า โอเค อันที่สามมันจะง่ายครับ ปึ๊บ อ่า เราผ่านได้ครับ ก็อุปสรรคต่อไปนะครับ เป็นอุปสรรคเกี่ยวกับ เอ่อ เขาวงกตบิสกิตนะครับ ในเขาวงกตเนี้ยเราต้องพยายามหาทางออกให้เจอนะครับ ก็นี่เราเจอประตูแล้ว จะสังเกตได้ว่าเราไม่สามารถ ออกประตูได้ครับ เราต้องหากุญแจในเขาวงกตนี้ก่อนครับ ซึ่ง ตอนที่เราหากุญแจเนี่ยเราสามารถเก็บ candy รอไปพลางๆก่อนนะครับ หรือว่าไปตามทาง candy เพื่อหากุญแจ อ่าเราเราเจอแล้วครับ กดตัว E ปุ๊บ อ่า เราก็จะได้ ช็อกโกแลตมา เพื่อเปิดประตูช็อกโกแลต ก็วิ่งไปที่ประตูช็อกโกแลตเลยครับ ก็เก็บ candy ที่เหลือพลางๆไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กดตัว E ปุ๊บ อ่า ทุกครั้งที่เราผ่านด่านนะครับ ก็จะมี candy โบนัสรอให้เราเก็บอยู่ แล้วก็เก็บชิวๆเลยครับ ต่อไปก็กระโดด ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ด่านต่อไปเป็นด่านที่มีชื่อว่าเตาอบครับ ด่านเตาอบเนี่ย สิ่งที่เป็นอันตรายก็คือแก๊สที่อยู่ข้างหน้าครับ ก็จะเป็น damage ต่อเนื่องที่คอยลบพลังชีวิตเราไปเรื่อยครับ ถ้าเกิดเราอยู่ ในหมอกแก๊สเนี่ยนานเกินไปเราอาจจะตายได้คำแนะนำก็คือวิ่งไปตามทาง candy ที่อยู่ข้างหน้านะครับ จะเป็นทางที่รวดเร็วที่สุด โอเคครับ เริ่มได้เลย ปึ๊บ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 วิ่งไปนะครับ อย่าหยุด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  วิ่งไปวิ่งต่อไปเรื่อยแล้วเก็บ candy ไปด้วยครับปึ๊บ อ่าเลือดเราไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ เกือบตายแล้ว ต่อไปก็ เป็นขั้นตอนสุดท้าย ปึ๊บ โอเคผ่านมาได้อยู่ ปึ๊บ พยายามอย่าตกลงไปตายครับไม่อย่างนั้น จะต้องไปเริ่มเกมใหม่อีกทีหนึ่งไกลเลยครับ ต้องใจเย็นๆนิดนึง ชึบอ่า ผ่านได้ชิวๆเลยครับ ปึ๊บ อ่าสุดท้ายแล้วครับ โอเค นี่คือด่านสุดท้ายครับก็มีโบนัสลาวให้เราเก็บ candy ได้ชิวๆครับ อ่า เมื่อเราเลื่อนลดเหลือประมาณนึงครับจะสังเกตได้ว่ามี เอ่อแสงขึ้นเป็นแสงคล้ายๆที่เราสามารถเติมเลือดได้เราเข้าไปปุ๊บ อ่า เราสามารถฮิวเลือดได้เรื่อยๆเลยครับ ปุ๊บ โอเค พอเราฮิวเลือดเต็มแล้วเนี่ย ก็ระวังอย่าไปโดนต้นกระบองเพชรครับ damage ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าควันครับแต่ว่า เราสามารถเลือกได้ว่า จะเดินไปชนหรือเดินไม่ไปชน เวลาเดินไปชนก็จะมีเสียงแจ้งเตือนครับแบบนี้ครับเป็นเสียง damage โอเคครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วไปที่ด่านต่อไปได้เลยครับ ขอฮิวก่อนครับ ปึ๊บเป็น ปุ๊บช่วงสุดท้ายแล้วครับ ก็ตอนจบเกมก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมี candy ให้เก็บ รอไปพลางๆครับเก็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 บไป โอเคครับ ถ้าเรา อยากกลับไปเริ่มเล่นเกมใหม่ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ประตูนี้นะครับ ปึ๊บอ่าแล้วก็จะกลับมาที่เกมใหม่ ก็ ขอขอบคุณที่รับชมกันด้วยครับ ขอบคุณมากครับ